สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม 4 วันนี้จะมานำเสนอ Monte Carlo Simulation Agenda จะมีด้วยกัน 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกความเป็นมาแนวคิดทฤษฎี 2 ขั้นตอนวิธีการทำงานพร้อมยกตัวอย่าง 3 การประยุกต์ใช้ในปัญญาประดิษฐ์นะครับ ก็มาดูประวัติความเป็นมาของ Monte Carlo Monte Carlo นั้นมาจากชื่อเมือง Monte Carlo ในประเทศโมนาโกนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องคาสิโนมากที่สุดของโลกเมืองหนึ่งนะครับ ว่าด้วยการพนันนั่นก็คือเรื่องเกมนะครับ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์ หรือการ random ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เช่น ความน่าจะเป็นที่จะได้รับงานเงินรางวัลจากการเล่น slot machine หรือการทอยลูกเต๋า ในปี 1940 Monte Carlo ถูกคิดค้นจากนักวิทยาศาสตร์คณิตทางคณิตศาสตร์ที่ชื่อสเตนิสลออูลามนะครับ และก็ผู้ช่วยที่ชื่อจอห์นวอนนูแมนนะครับ ก็ทั้งคู่ทำงานเกี่ยวกับวิเคราะห์ทางนิวเคลียร์นะครับ สิ่งที่เขาต้องการก็คือการแก้ไขปัญหาหนึ่งๆ ซึ่งไม่สามารถแก้ไขด้วยวิธีการทางคณิตศาสตร์ทั่วไปได้ จึงเป็นแนวคิดให้คิดค้นวิธีการใหม่ที่ชื่อ Monte Carlo ขึ้นมานะครับ ถัดมาเป็นแนวคิดทฤษฎีนะครับ Monte Carlo เป็นอัลกอริทึมที่คำนวณประเภทกว้างๆ ต้องอาศัยการสุ่มซ้ำๆหลายๆครั้งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดนะครับ Monte Carlo ส่วนใหญ่ใช้ในการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกัน 3 ประเภทได้แก่ การเพิ่มประสิทธิภาพ การบูรณาการเชิงตัวเลข และการสร้างการสุ่มแบบการแจกแจงความน่าจะเป็น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในเป็นแบบจำลองในการแก้ไขปรากฏการณ์ที่มีความไม่แน่นอนอย่างมากของ Input เช่น การคำนวณความเสี่ยงความล้มเหลวของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ นอกจากนี้วิธีการ Monte Carlo ยังใช้ร่วมกันกับคอมพิวเตอร์เพื่อแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อนหรือยากๆได้นะครับ ถัดมาเป็นอัลกอริทึมแบบจำลองบางส่วนที่ใช้ร่วมกันกับ Monte Carlo เช่น 1 การจำลองตัวอย่างแบบสุ่ม ก็อัลกอริทึมนี้เปรียบได้เหมือนกับการโยนเหรียญหรือว่าการทอยลูกเต๋า ถัดมาเป็นการสุ่มตัวอย่างแบบ Latin hypercube ก็ลองนึกถึงภาพของการจัดเรียงไอศกรีมรสชาติต่างๆในตารางนะครับ แทนที่จะเลือกการสุ่มแบบทุกครั้ง ถัดมาเป็น Markov Chain Monte Carlo นะครับ ก็ลองนึกถึงภาพการสำรวจไปยังเมืองต่างๆ ของสถานที่ต่างๆ แต่ว่ามีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ถูกกำหนดไว้ ถัดมาเป็นการสุ่มตัวอย่างตามความสำคัญนะครับ ก็ลองนึกถึงภาพที่คุณต้องวัดส่วนสูงของเรียนทั้งหมดในโรงเรียนแห่งหนึ่งก็เป็นไปได้ยาก จำเป็นต้องใช้วิธีการนี้นะครับ ถัดมาเป็นการกรองอนุภาพ สมมติว่าคุณจะต้องเล่นซ่อนหาในห้องมืดๆและมีไฟฉายในการค้นหาเพื่อนของคุณ เมื่อคุณเคลื่อนไหวไปที่รอบๆ คุณก็จะเห็นเพื่อนๆของคุณ คุณก็จะกลับมาอัปเดตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ครับ ถัดมาเป็นขั้นตอนวิธี 4 ขั้นตอนของแนวคิด Monte Carlo นะครับ คือขั้นตอนแรกระบุส่วนประกอบ Input ทั้งหมดของกระบวนการและการปฏิสัมพันธ์ในส่วนประกอบต่างๆ ถัดมา generate input กำหนดพารามิเตอร์ของการแจกแจง แล้วก็ถัดมาเป็นการสุ่มตัวอย่างจากการแจกแจงแต่ละรายการ แล้วก็เก็บรวบรวมผลลัพธ์ตามข้อ 1 นะครับ ก็สุดท้ายเป็นการกระทำซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ หรือว่าตามที่คุณต้องการนะครับ ในระหว่างการทำของแบบจำลองผลลัพธ์ของคุณ เช่น ต้นทุนหรือว่าความเสี่ยงจะบรรจบเป็นการกระจายแบบปกติ แม้ว่าการแจกแจงแหล่งที่มาอาจจะแตกต่างกัน นี่คือผลของทฤษฎีแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่เทคนิคนี้ได้รับความนิยม แล้วก็ถูกเลือกใช้ในหลาย ๆ อุตสาหกรรม ถัดมาจะเป็นตัวอย่าง Monte Carlo เดี๋ยวจะถูกอธิบายโดยสมาชิกท่านถัดไปนะครับ
ค่ะหัวข้อถัดไปนะคะจะเป็นตัวอย่างของ Monte Carlo Simulation นะคะ เราจะทำการ predict การจราจรเพื่อหาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการปิดถนนซ่อมบำรุงนะคะ โดยระยะเวลาที่ใช้ซ่อมบำรุงจะใช้ทั้งหมด 3 ชั่วโมงค่ะ เราจะกำหนดตัว time period นะคะ โดยแบ่งช่วงเวลาต่างๆ ออกเป็นช่วงละ 3 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นับ traffic count เพื่อนำมาหา probability แล้วก็ความถี่สะสมค่ะ หลังจากนั้นเราจะหาตัว random number interval นะคะ โดยการที่เริ่มจาก 0 ถึงความถี่สะสมของชั้นนั้นๆนะคะ แล้วก็นับต่อกันไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราจะนำมาทำการ simulate ตัว traffic count ค่ะ โดยการ random number ที่ generate จากตัว Excel function ที่ชื่อว่า randBetween ค่ะ แล้วก็นับค่า random number ที่ตกอยู่ในค่าช่วงระหว่าง random number interval นะคะ เราจะได้เป็นการจำลองตัว traffic count ใน 1 วันค่ะ เมื่อทำการจำลอง traffic count ทั้งหมด 5 ชุดนะคะ สามารถพลอตกราฟลงมาได้ดังกราฟด้านล่างนี้ โดยที่เราจะสามารถหาช่วงเวลาที่มีการจราจรน้อยที่สุดในแต่ละวัน เพื่อปิดซ่อมบำรุงถนนได้อย่างเหมาะสมค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะ เป็นการประยุกต์ใช้ในปัญญาประดิษฐ์ค่ะ เราจะทำการ predict ตัว total charge load ของรถ EV แต่ละชนิด เพื่อคำนวณตัว total charge load ของ charge station ค่ะ เราจะเริ่มจากการใช้ Gray Model นะคะ ในการ predict ตัวจำนวนรถ EV แต่ละชนิดนะคะ เมื่อนำเอามาคูณกับ charging power ของ type ต่างๆ ก็คือ regular กับ fast นะคะ เราจะได้เป็นตัว charge load ของรถ EV แต่ละชนิดของแต่ละโหมดค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำมาทำการสุ่มตัว state of charge จาก initial state of charge distribution นะคะ ซึ่งเป็นการ distribution แบบ normal distribution ค่ะ เพื่อนำมาคำนวณตัว charging period หรือระยะเวลาในการชาร์จค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำมาคำนวณตัว start time distribution นะคะโดยการ random เป็นแบบ uniform distribution จากตัว period ที่เราศึกษามาจาก behavior ในการชาร์จของรถแต่ละประเภท แล้วก็แต่ละโหมดค่ะ เมื่อเราได้ตัว start time แล้วนะคะ เราสามารถเอามาบวกกับตัว charging period เราจะได้เป็น end time ค่ะ เราก็สามารถพลอตกราฟตัว start time จนถึง end time ในการชาร์จ แล้วก็ apply ตัว total charge load ลงไปได้นะคะเมื่อบวกรวมกันของรถ EV แต่ละชนิดนะคะรวมกันเราจะได้เป็น total charge load ของแต่ละช่วงเวลาค่ะ เราสามารถนำมาพลอตกราฟได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ กลุ่ม 4 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ